ไม่ได้แต่ไรเดอร์จินนะ
ไม่รู้จักเลยสักตัว
อืม
เอามาทอย
อันนี้ตัดยังไง
แบบนี้ละเคส
ตัดแล้วเจ็ด
โอเค เจ็ดโอเค
ไม่หาย
ถอดเสื้อ
เออ
ยี่สิบ
โอ้โห กูเริ่มก่อนทำไมกูอยากเริ่มหลัง
ทำไมวะ จะถ่ายกูตั้งแต่แรกเลยเหรอ
เพราะ skill มัน <laughs> skill กูจะได้นี่ไง
มันเน้นตั้งแต่เกรดหนึ่งเลยเหรอ
เออ
นะนายบอกฉันแล้ว
เหี้ย
ฉันรู้ความลับแล้ว เปลี่ยนสองใบ
ลงไปก็เท่านั้น มันก็มีแค่นั้นไง ผมไม่เปลี่ยนครับ
เฮ้ย
นี่เป็นไงล่ะ
ดูดีเกินไปหรือเปล่า
เป็นยังไงล่ะ ไม่เปลี่ยนด้วย ท้าทายอำนาจมืด
อ่าหน้ามืด
แล้ว ผมตัดดีกว่าในเมื่อมือมันดีขนาดนี้
ตัดโนทิกเกอร์ขึ้นมา
<laughs> แสดงว่าบนมือไม่มีเนี่ย <laughs> บอก แสดงว่าบนมือนายไม่มีสินะ
ฉันเริ่มก่อนสินะ
จัดไป
โย ไร สกิลฐานจั่ว
จบยัง
จบแล้ว
พอเทิร์นจัว ไลท์สกิลฐานจัว คอสกิลตัวนี้ลงสนามโซชาร์จหนึ่งใบโซชาร์จทิกเกอร์ โจมตี
จัดละ
ใช่
เช็ค
เฮ้ยอยากได้อะไรอ้าวตัวหลักหรือเปล่า <laughs> ตี
มามามาเข้ามา
เช็คไม่มีทิกเกอร์
หนึ่งแดมครับ ดอทิกเกอร์โย
เฮ้ย
โย
เวอร์
ไร
ทำอะไร
โซบัสสองบายหนึ่ง
ช่องเลียใช่ไหม
ใช่
คีปสมบาย เลียการ์ดของฉันอย่างนั้นเหรอ
โค
ไม่
บายครับ
ไม่นะ ไปดิ
ไร สกิลตัวนี้เลยกับหกใบ ส่งออกมา
อ๋อจะในโซเหรอเฮ้ย
จากดอกโซ อะไรอะ
ซีโร่วัน
อะไรวะ
ฉันได้พระเอกยังไงล่ะ
ไม่มีฟอยล์เหรอ
มันไม่มีฟอยล์เลยเหรอใช่ไหม
ไม่มีฟอยล์
เขาเขาแค่
มันมันมันก็ควรจะมีนะ
ไม่น่ามีนะ
แต่ปกติอะ
ก็ไม่มีแล้ว
การ์ดการ์ดแนวนี้นะ
แต่มันก็พิมพ์นูนนะ
พิมพ์นูนทุกใบนี่ ได้ซิลวันเหรอ
ใช่ แต่แต่อันนี้สวยกว่าเยอะเลยอุลตร้าแมน
ของอุลตร้าแมนเนี่ยนะ อันนี้เราเราจะไม่พูดชื่อแบรนด์ขนมใช่ไหม
แคมปัสช็อกโกดิง
เฮ้ย ไม่จาง
ก็ชื่อผู้ชื่อน้ำ แต่เตียง
อ๋อ
ยัง
ได้ใบเดิม <laughs> ดูนะ แล้วมึงจะแถมสองใบทำไม
อะไร
ในเมื่อมึงให้ใบเดิม
อันนี้เมื่อโจมตีแวนถ้าคู่แข่งไม่มีแถวหน้ามันจะบวกห้าพัน
โอเค
อ่ะตีเลย
เข้ามาเลย เช็คไม่มีทิกเกอร์
ตัวนี้บวกสามพันตี
เฮ้ยปล่อย ไม่มีทิกเกอร์
ตี
ปล่อย
เช็ค
ไม่มีทิกเกอร์
โหไหลไหลไหล ไหลเป็นน้ำอ่ะ
โด ความอดทนคือทุกอย่าง skill ดูสองใบบนสุด นำหนึ่งใบเข้า soul จากนั้น
ไร
call call แล้วก็ แล้วก็อะไรดีวะ เหงาอ่ะ มันเหงาอย่างนี้วะ เหงาเกินเก้าพัน
เอ้ยเก้าพันตีนั่นได้ไงอ่ะ ไม่ให้
มึงก็กาสิ
ดูก่อน
เก้าพัน
เอ้ากาด
เก้าพัน
เฮ้ยมันมีดไป
โอแวนตีอะไร
มีดไปมีดไป
ได้อาจจะได้เคลียร์
เออ
โจ
ตั้งนานไม่ออกมาออกตอนนี้
มันก็ห่วงตัวนั้นนะ
ไร
แล้วทำไมโซมัน เงียบๆอย่างนั้นอ่ะโซมัน
อันนี้ skill แค่ตอนลงสนามใช่ไหม
บาง
ใช่
อืมแล้วไปแล้วไป
แต่ว่าคอนก็คือบวกห้าพันไงตอนมีเรียกคู่แข่งไม่มีเรียกอะตัวนี้มาลงมาบาสหนึ่งบาย
<laughs> มึงก็บวกอยู่ดีนี่หว่า
อันนี้บวกอันนี้บวกพลังไหมเนี่ย เลือกใบแถวแข่งยูนิตนี้ได้รับห้าพันโอเคตัวนี้บวกห้าพัน
ขอละ trigger ได้โปรดช่วยประทาน trigger มาให้ฉัน
ๆอย่าโลภอย่าโลภ นายไม่ถูก delete เนี่ยนายไม่ถูก reverse นายไม่สามารถเรียกฮิวสองใบได้
เร็วมาก ฮิวสองใบ
ภาพติดตาจุดเฉียด
โก้
เอาทำอะไรได้
ตัวนี้เหรอบอกว่าเมื่อโจมตี
เดี๋ยวมัน
vanguard ถ้าไม่มี rear guard มีถ้าคู่แข่งมี rear guard หนึ่งใบหรือต่ำกว่าบวกสามพัน
บวกอยู่ดีนี่หว่า
ใช่แล้ว
สองหมื่นสอง
ใช่แล้ว ตัวนี้ตีก่อนเลยสิบสี่
เท่าไหร่
เข้ามาเลย trigger trigger critical trigger บวก
หมื่นแวน
อี
หมื่น
อ่ะตี
เท่าไหร่
สิบเจ็ด
สิตัวนั้นสิบเก้า
เอาไป หมื่นห้า
มิด
เป็นเท่าไหร่วะ
อันนี้สิบเก้าเป็นสามสิบสี่
สามสี่อันนี้สิบเจ็ด
สอง
ต้อง
สามต้องสองได้
สองได้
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 เช็ค เช็คไม่มี
แหมนึกว่าจะขี้คุย
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองสิบเก้า
ปล่อยอยู่แล้วแหละ
เฮ้ย
ห้าเดมแล้วชิบหาย
จบเทิร์น
Stand and draw
ทำไมไหลอ่ะ
บนมือมีกี่ใบครับ
บนมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าหกใบ
ยังไงดี
ก็ทำการ call ดีกว่า
อ้าวไม่ไลฟ์เหรอ
call เอ้ย ride ก่อน
เอา
ride ก่อน
ก็ยังงงให้ไม่ไลฟ์วะ
Excel อันนี้คอคอตรงไหนดีวะ
ก่อน
คอตรงนี้แหละ
พอจากมือ
มีเอฟเฟกต์ไหม
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันนี้
อ่ะ
skill ดูสอง ยัด soul หนึ่งใบตัวนี้ บันนี่
วันนี้ วันนี้
บันนี่
ทำไมสิ ทำไมเสียงมันสยุงอ่ะ
ฉันขอประกาศ battle
นึกว่าประกาศกับเธอที่ขำนะ
โจมตีไปโจมตีนี่
เท่าไหร่ เท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่สิบ
สิบ
กูจะ
สิบ
เจ็ด
ต้องถามเลย
เจ็ด สิบเจ็ด
สิบเจ็ดขอหมื่นเลยนะ
ตีนี่
เก้า
เป็นอะไรนักหนา intercept เยี่ยม
ไหน
intercept ไง
โอเค
เท่าไหร่โอเค
ตี van สิบสอง skill เมื่อโจมตี van
อัตบาสอง
นำ คาร์บาหนึ่งนำหนึ่งใบเข้า soul จากนั้นเรียกออกมา
ไนเมโดอลิส
จาก soul สองใบ
กับไผ่
กับไผ่ไผ่ไม่มีตัวไหนน่าใช้อ่ะตัวนี้
ทำไมไม่เอาใส่ไว้ในนั้นนะไม่ไม่เอาใส่ช่องใส่
เจ๊ไม่กาด
เฮ้ยไม่กาดแวนไม่กาด
ฮะ ไม่กาดใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออสองที่ไปแล้ว
first check second check draw trigger
ดอทิกเกอร์พลังไหน
พลังค่านี้
ในแบร์ดออลิส
จัวหนึ่ง
หนึ่งแดมไม่มี
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ โจมตี van skill ดูดเข้า soul บวกสามพันเป็นสิบสอง
สิบสองแวนขอห้าพัน
ขอห้าพัน skill ตัวนี้เมื่อเข้า soul ถอดออกมาแล้วก็เรียกใบไหนก็ได้จากในใน soul จากใน soul ตัวนี้
อ่ะ
โอเค
เอาละ
ห้าพัน
ห้าพันตัวนี้ได้หนึ่ง trig
โอเค
ตัวนี้ตีข้างนี้หมื่นเก้า
อ่ากูให้มึงก็ได้อ่ะถ้ามึงชอบขนาดนี้อ่
ตีฝั่งนี้
มึงปล่อยมันตะเกียว
า
ผ่านผ่านเทน
stand and draw ไรดู
ไอ้เหี้ยนี่ตีหมดทุกแถวแถวหน้าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
เมื่อลงมาครับผม
ครับ
ใช้ skill ตัวนี้ก่อนฐานเมื่อถูก ride ทับ call ลงมา
ก็ถูกครับตัวนี้
ใช่แล้ว
แล้วตัวนี้
skill ตัวนี้บาสหนึ่ง
ใบไหน
ฉันบายตัวนี้แล้วเอ้ยบายอลิสแล้วกัน
<laughs> แม่งเอ้ย
อลิสนายง่อยไปดิ
ไนท์แมร์โดรอลิส
ตัวนี้เมื่อโจมตี vanguard counter blast หนึ่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบไปเลือกทิ้งการ์ดบนมือตามจำนวน rear guard ที่เหลืออยู่
ที่เหลืออยู่ของใคร
ใบหนึ่ง
ใช่มันจะ stand ขึ้นมา
ที่เหลืออยู่ของของฝั่งตรงข้ามเหรอ
อ๋อ ใช่แล้ว
อ๋องั้นมึงก็ต้องเลาะเรียกการใช่ไหม
จะให้มัน stand ใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่
ใช่แล้ว ตี counter blast หนึ่งเขาใบหนึ่ง
ใบหนึ่งด้วย
อ่าแล้วก็ทิ้งหนึ่งเขาทิ้งใบใบนี้
ทิ้งหนึ่งใบ อันนี้ตี van ใช่ไหม
ใช่แล้วตัวนี้บวกห้าพันเมื่อ stand จะได้ลบหนึ่ง
โอเคยังไงต้องการเลยโอม
สองหมื่นเป็นสามหมื่นสอง
ตัวนี้บวกห้าพัน
ขอสองได้
ตัวนี้บวกสามพัน
อ่าขอสองขอสามขอสองได้
เป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้
เป็นสองสามหมื่นสองเลย
ขอสองได้
อ๋อ ตัวนี้สิบเจ็ดนะ
ครับ
อือฮึ
เช็คเช็ค skill stand
ปัชวิง
ตี
เข้ามาเลยดีกว่ามา
เฮ้ย
เช็คดี
เฮ้ยเวอร์มิเลียน
แตก
แตกเพราะอาริส
อ้าว
มันก็การ์ดได้แค่แบบเนี่ย perfect guard บนมือไอ้เงี้ย
อ๋อ
การ์ดไม่พออยู่แล้ว
เอาละหมดเวลาสนุกของพวกนายเย้
นายจะเล่นคนเดียวเหรอ
เปล่า
เอา
อยู่ดีก็อยากเล่นคนเดียว
เล่นด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
อยากเล่น แหมไม่พูดเท่หน่อยก็ไม่ได้เวน
แหมตั้งแต่ร้านฮิวได้คุยเก่งขึ้นเยอะ
ปากดีขึ้นเยอะ
เออ ไหนอันนี้มากี่เด็ก
มาสามเด็ก
เฮ้ย
มันงอกมันงอกอยู่
มัน
อยู่ดีๆก็หน้ามืดซื้อรัว
เริ่มหยุดไม่อยู่แล้ว
เริ่มอยู่
สรุปแม่งมีทุกแคน
ไม่หรอกมีทุกแกน
ไม่หมายถึงรวมกันอะ
โอ้
รวมกันสามคน